ครับไปอ่านข่าวหมาๆกันหน่อยดีกว่านะครับ ได้ข่าวมา ไม่กี่วันนี้ นะครับกับเจ้าเตี้ย ขวัญใจมช.หายสาบสูญไปนะครับก็ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วแต่ว่าข่าวนี้บอกว่า จากไปแล้วนี่คืออะไรฮะ มาลองอ่านกันดูกันนิดนึงนะไม่รู้ว่าตายหรือยังนะครับ ล่าสุดไม่รู้ว่า ไปถึงไหนแล้วก็ตายหรือยังนี่แหละ เตี้ยมช.จากไปแล้วหลังหายตัวหากันวุ่นนะครับ สุดเศร้า เจ้าสุนัขแสนรู้เตี้ยมช.จากไปแล้วหลังหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตกลงหายไปเฉยๆ หรือว่า มันหลงนะครับ หรือว่ามันตายผมยังไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าข่าวนี้ จะสรุปได้หรือเปล่านะครับว่า มันหายไปไหนหรือมันจะกลับมาไหมเพราะถ้าล่าสุดเนี่ยผมจำได้ว่า มีคนเห็นว่า มันเจอหมาเจ้าถิ่นไล่นะครับแล้วมันก็ ไม่รู้ว่าถูกรุมกัดตายหรือเปล่าหรือไปที่ไหนนะไม่รู้หลงไปที่ไหนมันอาจจะหลงไปที่หมู่บ้านอื่นก็ได้นะครับ มันยังแต่ไม่มีใครเห็นเลยนะ มันยังไม่กลับมาไง มันคงยังไม่ตายนะ ล่าสุด เพจ เตี้ยมช.นะฮะมีเพจส่วนตัวด้วยนะรู้เปล่าหมาไอตัวเนี้ย นะครับขวัญใจ เด็กมช.เขานะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงประจำมช.เลยล่ะเรียกว่างั้น จากนี่ไงสุดเศร้าสุนัขแสนรู้เตี้ยมช.จากไปแล้วนี่คือหายตัวไปใช่ไหมหลังหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่เมื่อวันที่ 4 ก็คือ 2 วันที่แล้วนะ3สินะ3วันที่แล้ว และข่าวก็เพิ่งจะเริ่มออกมา เมื่อวานเนี่ยมั้งครับนะฮะข่าวมันจะมาช้านิดนึงเพราะว่า เขาก็พยายามตามหาอยู่สุดท้ายมัน3วัน3วันหาไม่เจอ ข่าวก็มาวันนี้แหละนะข่าวมาวันนี้ส่วนในเว็บก็มาวันนี้เหมือนกันนะเนี่ย นะหรือบางเว็บอาจจะอ๋อในเพจ เริ่มตามหากันแล้วก็เริ่มดังตั้งแต่เมื่อวานนะสิใช่ใช่จนเป็นข่าววันนี้เลย จากกรณีเจ้าสุนัขแสนรู้เตี้ยมช.สุนัขชื่อดังอาศัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยกลุ่มคนรักเจ้าเตี้ยรวมตัวกันออกตามหารวมทั้งประกาศตามหาผ่านโลกโซเชียลแต่ก็ยังไม่พบตัวทำให้หลายคนกังวลใจเป็นอย่างมากเพราะเป็นห่วงกลัวว่าจะเป็นอันตราย ล่าสุดวันที่ 7 นะครับ วันนี้แหละนะ แล้วก็เพจ Facebook เตี้ยมช ได้โพสต์ความคืบหน้าว่าขอแจ้งว่าพี่เตี้ยเดินทาง ไป ดาวหมาแล้ว ไปดาวหมาแล้ว เอ้า ตายแล้วเหรอ ได้รับการยืนยันจาก ไมโครชิปที่ติดตัว ขอบคุณ ทีมตามหาทุกคนมากๆนะคะ ได้รับการยืนยันจากไมโครชิปที่ติดตัว ตายไปแล้วเหรอ ทาง ตายไปแล้วไม่รู้เป็นเพราะอะไรตายนะครับ ก็คือหมาตัวนี้มีติดไมโครชิปใช่ไหม แต่ว่าเขารู้ได้ไงอ่ะ คือเผอิญว่าผมไม่รู้เรื่องไมโครชิปไง ไมโครชิปนี่สามารถตามตัวได้ด้วยเหรอ ไม่มั้ง หรือว่าได้ไมโครชิปคืนแล้ว ยังไง งดโทรหานะครับ หรือสอบถามทางข้อความทางแอดมินขอเวลาจัดการให้เรียบร้อย แล้วจะแจ้ง รายละเอียดให้ทุกคนทราบนะครับ แฮชแท็กเตี้ยมช ขอแจ้งเตี้ย เดินทางไปดาวหมาแล้วนะครับ ก็คือไปดวงดาวนั่นแหละนะครับ มีดาวประจำด้วยนะ มีดาวหมาด้วยนะ ได้รับการยืนยันมา ยืนยันจากไมโครชิปที่ติดตัว ยืนยันจากไมโครชิปที่ติดตัวนะครับ โอเค ยังไง เดี๋ยวข่าว จะเป็นทางการยังไงก็ ติดตามดูอีกทีนะครับ ข่าวสดเขียนเจมคอมอ่านครับ